เหงื่อกระเซ็นไหลเป็นมายา นัดน้องมาครบรอบ1 ปีไอ้เอ้ยฟังบางที สายลมวีวีน้องนี้ยังเฝ้าคอย เรา ทั้งเรามีดี สายลมวีวีน้องนี้ยังเฝ้ารอ โอ้ยมันขายหนาจะปะเนี่ย แม่คอยกอดเธอบรรจงแขนนวลอนงเดินดูดงรงไพร กราบไหว้องค์
จะก้อยลงทางว่าจะว่าแต่ละพันใจแม่บัวนึกไปอยู่สาวอื่นทันใดทุกหัวใจไหลแท้ทั้งดอกเริ่มกี่ต้องอย่างมันต้นดอยก็เราไม่ไปห้อยแล้วนะไม่คิดไม่พอก็ต้องต้องคิดใจ
อยู่ไหนน้องตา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 น้ำของเขาน้ำตาผู้ยันมาได้คือมาเดินทอนมันบอกมองแก้มอ่อนอ่อนมันบอกมองแก้มอ่อนอ่อนให้คนอ่อนสอนไอ้ ใจดอนจง
ไปลงต้นผู้ดังตามไปลงต้นผู้ดังตามกับผู้กำบ้านไอ้น้องนางจะกันตั้งน้องน้องเยิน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 เกิดแน่บ่นอน้องมารอพี่ใจเกี่ยวฮักของเราอย่าให้ได้บังขึ้นวันนั้น
เมืองเดิน สีเมืองเดิน จบแล้ว
นายแปมที่ไหนนายแปม
ว่าลาพ่ออยู่
บอกที่โอดสาวเป็นภาษาแก่ แต่ละตอนนี้สาวเอ้ยมักคอยบอก ต่อ ละตอนนี้มักคอยมักผู้ใด แต่ ละแต่ หาแท้แท้บ่เคยเปลี่ยนใจ ต่อยและเนื้อแก่ทายออกลายว่าเจ้าหลายถึงตายกะสา คนโต คนโตโตโตฟังเกจะมัวแต่เขาคง กับน้อยของคนจังจงจงละเห็นคนมาเป่าเอาเมื่อคนเต่าแกจะออกเบามา หยอดไปมาละลาเอ้ยนังเอ้ยหยอดหยอดไปมาละลาเอ้ยนังเอ้ยอยากเป็นเอ้ยพ่อแม่เจ้าเด็กอยากเสียเมื่อก่อนยังก่อนเจ้าแต่นอนอยากที่ตอนละใส่ตอน คงจังประเทศไทยเป็นเมฆที่ผู้เพื่อมา กับหัวใจทำไมนอนนั่งนอน มีเครือของทำใจเท่าละบอนตามที่ตอนละแต่เมื่อเอาจุดดีหากเจ้านี้บ่มีผู้เชยชมละ คุ้มสีขาวหามน้ำผู้ทางอายหากอายผู้ทางอายหากอายผู้ทางอาย
เพียงจังอาย เพียงจังอายบอกเป็นลายละเดือมาลำลองเงากันจากละเดือว่าใจผู้บ่เอา กันจากละเดือว่าใจผู้บ่เอาบอกเกี่ยวสาวเป็นภาษาแก่
พี่นาว่าทางให้น้องไหมนะ
พัดกับหมูกันแค่เมืองเลย อยากจำคำที่เคยเอ่ย ว่าบ่เคยจะคิดลืม ยกมือขึ้นบายบาย ตอนเที่ยงไอสิกลับขอนแก่น อยากคิดถึงแต่หากไป หนุ่มขอนแก่นเอาว่า
ขอบคุณติ๊บจากพี่ก้องพี่เบลด้วยนะคะ
ไปต้องมันน้องไว้สัก
มอบให้อาจารย์ประเด็นสีแล้วก็ศิลปินนะคะขอบคุณนะคะ
ว่าไอ้นั้นจะย้อน
จำนวน20,000 บาทค่ะ
เพื่อนเข้ามา ใจแม่มาจะเป็นมา หนาวกายลงพองก็ไทยแต่หนาวของว่าเป็นฟังหัวใจ น้ำคำไป เลย หนาวก็ชื่อ ก็ได้ยอมคน หนาวกายน้อง ถึงว่ามี ผ้า ขอใจน้อง แนบหา ทางน้องก็อยู่เป็นน้ำตา เห็นหอยน้อยยำยังไหลเป็นทางน้อยน้อยน้ำตา ย้อยแห้ง ลมพัดตึกกับพึ่งกระดึงแขกเมืองเลย ช่วยว่าน้อยลงเจ้าเอ๋ยบอกสาวเมืองเลยคิดถึงผู้บ่าว ไปบอกเขาอย่าเปลี่ยนใจรีบกลับมาใหม่ว่าเป็นใจสาว บอกไว้ในใจผู้บ่าว มาก่อนสาว เมืองเลย ขอบคุณพี่ป้าพี่เบลนะคะ เดินผ่านมาน้องก็ยังงงงบอกตามตรงอายก็คงตกใจก็ย้อนบ่ฮู้ว่าอายเป็นผู้ไผคนผู้ไทยกามใหญ่ๆคือ
ใจบ่ใจยามอยู่ไกลคนหลอกจะเป็นผัวไผน้อ พอสิได้บ่
พี่ก้องพี่เบลด้วยนะคะ สวัสดีคุณดูด้านหน้าเวทีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีตามคนเดิมไม่ห่างไปเติมเต็มตาหล่อนนั้นนะอายุอาไว้แล้วไม่เคยสาวสองหน้าตาท่าทางก็เล่นแหลมีเสน่ห์เป็นของของเดิมที่เคยครอบครองและปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
เจ้าของคนเดิมมาไปให้น้องมาได้ไงกัน
แต่และได้ทำกินใจของอย่างนี้แล้วก็ดูบัวพันขึ้นไปนะพอได้แหลกลานจะไปนะฟันที่พอพันลายนี่แม่ห้างมหาเสน่ห์ที่กว่าสาวๆนักเรียน
แม่ห้างเจ้าก็สาวสาว
โอ้น้ออาเจ็บสอจอจังอาสาวแม่ห้างคนงามกับแพงเคยเคยมีแฟนหน้าตามันธรรมดาละเกินแล้วนางน่ะเคยให้แป้วให้ฟองก็พอว่าเป็นสามันคลายหักได้ไว้ก็บ่ฟังได้น้องเอ้ยไอ้มันเคยแม่ห้างของไทย สบายใจเมื่อเก็บคนใจจะได้พูดได้คุยเว้าถึงอีนี่กันของพาจูแล้วก็หูใจน้องเยือกเย็นแล้วได้เป็นแม่ห้างแต่บ่ได้ห่างคือกระทอประสบการณ์กับผู้มาพอน้องอีนี่น้องก็เลยนิยม
นิยมนิยมนิยม
อยากแลอยากดูอยากลองอยากจองมาเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างที่สาวต่างคงเป็นหนึ่งในล้านซะแล้วอยากตาถึงมีรักที่ผ่านมาแล้วไม่เป็นปัญหาใดๆเลย
มีปัญหายังเลย
โอ้สาวแม่ห้างใดๆเลย
มีปัญหายังเลย
โอ้สาวแม่ห้างเดียอีเด้อ
ตอนนี้เราก็จะกลับแล้วนะ ง่วงนอนแล้ว
อยากมอบชีวิตกับแม่
โอ้ สวยมาก สวยมาก โอ้ เขาทำเป็นไฟดาวตกไง เขาทำเป็นไฟดาวตก ดูดิ สวยมากเลยอะ
ศิลปินหมอลำเสียงอีสานนะครับ ขอบคุณพี่ก้อง
ห้วยไร่อีหลีน่าปีที่ 4
ในครั้งนี้นะครับ
เขาจัดมาแล้วปีนี้ปีที่ 4
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ
ปื๊ด ดู ถ่ายย้อนไปสวยกว่าเดิมอีก ย่า ย่า
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ก้อง ขอบคุณพี่เบลด้วยนะคะ
ถ่ายย้อนไปยิ่งสวยนะ
ให้รางวัลน้ำใจอาจารย์นักดนตรี แล้วก็ทีมงานศิลปินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปแจกแดนเซอร์นำนะคะ เพราะว่าเงินบ่ทันได้เบิดนะคะ เดี๋ยวจะแจกน้องๆ แดนเซอร์ด้วยนะคะ นี่เหลือเงินอยู่นะคะ เหลือเงินอยู่ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
บอสแป้ง บอสแป้ง เสียงบอสแป้ง เจ้าของวงผู้บริหารตอนเนี้ย
อ๋อ เสื้อขาวนั่นเหรอ
ที่พูดใหม่ตะกี้ เจ้าของวง เมื่อกี้ก้องห้วยไร่ตกรางวัลให้ 20,000
อ๋อ 20,000
ให้คนที่มาซ้อมวันเนี้ย 20,000 ไป เราไปเก็บบรรยากาศข้างหน้าอีกท้ายคลิป นี่รถสุขา มีรถสุขาเยอะมาก น่าจะไม่ต่ำกว่า 30 คันนะรถสุขา สปอนเซอร์ที่มาร่วมจัดงานเนาะนะ มีแต่ใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยนะ ป๊าด ไฟเวทีเขา โอ้ ปีหน้าเปิดขายบัตรเมื่อไหร่ก็เนี่ยแหละ จอง 4,000 คุ้มมาก เป็นโซน VIP นะ นั่งดูสบายสบาย ห้องน้ำส่วนตัว มีเครื่องดื่ม มีอาหารด้วยนะ รู้สึก <coughs> เนี่ย โซน VIP โอ้ ไฟเขาสวยจัง ตรงนี้ก็จะเป็นโซนร้านค้าด้านในนะครับ โซนที่เราจะต้องฝากทองไว้ นู่นไง ห้องน้ำข้างหลังก็มีอีกนู่น อันนี้เป็นโซนขายของที่ระลึกนะฮะ ลิมิเต็ด ลิมิเต็ด <laughs> ขายเป็นเซ็ตนะฮะ ลดราคาจาก 999 เหลือ 701
ลดอะไร
เป็นของที่ระลึกไงเนี่ย เขาจะมีในหนึ่งชุดมันจะมีแก้ว มีผ้าอะไรนะ ผ้าพันคอ เป็นเซ็ตของเขาไง
อันนี้เป็นคือของที่ระลึก
จุดขายของที่ระลึก อ่ะ สว อยู่ตรงนี้นะ สว เดี๋ยวพี่เสือเดินไปเอารถก่อนนะฮะ บรรยากาศมันน่าสนุกสนาน บันเทิงรื่นรมย์ ดูเวทีคุณผู้ชมดู โอ้ ไฟนะฮะ นะ เขานั่งปาร์ตี้กันแล้วนะ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ